เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอะไรเรียกว่าอะไรบ่นไปเรื่อยแล้วกัน วันนี้ก็เป็นคลิปสำหรับคนที่อยากได้ iPhone แต่ไม่อยากซื้อ iPhone ตรงไปตรงมาไหม iPhone 15 Pro Max นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครจะซื้ออยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องเข้ามาดูก็ได้นะ มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น อันนี้ผมจะค่อนข้าง bias นะครับ อันนี้ขอเกริ่นไว้ก่อนเลย ไม่ต้องมาดราม่ากันนะครับ อันนี้ผมใช้ S23 Ultra ถ่ายนะ แล้วก็มุมมองที่ผมจะเล่าเนี่ยก็จะมาจากคนที่ใช้ ทั้ง iPhone รุ่นเก่าก็ได้ หรือว่าจะเป็น Android รุ่นท็อปหรือเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ก็ได้ได้หมดนะครับ แต่เรามีจุดประสงค์เดียวกันก็คือไม่อยากซื้อ iPhone 15 Pro Max มาหาข้อเสียดีกว่า หรือเป็นจุดที่รู้สึกว่ามันไม่คุ้มอ่ะคืออันนี้ผมเกริ่นก่อนเลย 2 จุดที่ถ้าคุณ consider สิ่งนี้นะ ถ้าคุณคิดว่ามันสำคัญนะครับ 2 จุดนี้ถ้าคุณคิดว่ามันสำคัญ คุณปิดคลิปไปเลย ช่วยไม่ได้นะครับ ช่วยอะไรไม่ได้ คุณจะซื้ออยู่ดีนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือวัสดุไทเทเนียม ซึ่งมันเบานู่นนี่นั่น ถ้าคุณ consider ถ้าคุณแบบพิจารณาแบบเอ้ยมันต้องเบาอะไรเงี้ย คุณไป iPhone 15 Pro 15 Pro Max ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเบาลงนะครับ ผมไม่เคยไปจับเครื่องจริงนะ แต่เห็นเขาว่ากันแบบโอ้20 กรัมมันเบา เต็มที่ฮะ ส่วนผม หนักเบาผมไม่เกี่ยงอยู่แล้ว ผมไม่ได้ถือทั้งวันนะครับ มันไม่ได้ matter สำหรับผมนะ แล้วอย่างที่ 2 ก็คือ USB Type C ที่เข้ามา ผมบอกเลยว่าผมชอบ USB Type C นะครับ iPad ที่ผมใช้เนี่ย ก็เป็น Type C นะ แล้วผมก็แฮปปี้มาก เพราะว่าผมใช้ Android ใช่ไหม มันก็ Type C มาตั้งนานแล้วเนาะ แล้วมันก็ใช้ด้วยกันได้ เวลาไปต่างประเทศ เอ้ยต่างจังหวัด ไปข้างนอก ไปที่ทำงานเงี้ย ไม่ต้องพกสายเยอะนะครับ เส้นเดียวจบ ชาร์จกับคอมพิวเตอร์ที่บริษัทก็ได้ Type C จบๆนะครับ ถ้าเป็น iPhone รุ่นเก่าเนี่ย ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ย ต้องพกสายเพิ่มแล้วมันลำบากอะครับ ก็เปลี่ยนเป็น 15 Pro 15 ธรรมดาก็ได้นะครับ เหมือนกันดีทั้งคู่ ก็พกสายเดียวจบ ไม่ต้องพก Lightning ให้มันวุ่นวายนะครับ ถ้าคุณก้าวข้ามผ่าน 2 เรื่องนี้ได้นะ คุณก็จบละ ไม่ต้องซื้อก็ได้ หรือถ้าคุณข้ามผ่านไม่ได้ คุณก็จัดเลยนะครับ ทีนี้เมื่อสักครู่นี้พูดถึง 2 เหตุผลที่คุณ ถ้าคุณคิดว่าสำคัญคุณต้องเปลี่ยนนะครับ มาดูเรื่องอื่นบ้างที่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไม ผมคิดว่ารุ่นนี้ไม่คุ้มนะครับ เรามาพูดถึงจุดที่เขาโชว์กันดีกว่า ที่เขาแบบชูกันในรุ่นนี้นะครับ ก็คือเรื่องของอะไรฮะไทเทเนียม ซึ่งตอนนี้คืออะไรครับ มีปัญหาเรื่องความร้อนมาก คือวัสดุไทเทเนียมเนี่ยเป็นวัสดุที่แข็งแกร่งเหนียวก็จริงแล้วก็เบานะครับ แต่ว่าการระบายความร้อนมันค่อนข้างแย่ลงนะครับ ซึ่งอย่างที่คนรู้กันว่ามือถือกับความร้อนเป็นอะไรที่ คือถ้ายิ่งระบายความร้อนเร็วยิ่งดีนะครับ เพราะว่า ความร้อนทำให้ CPU drop ความแรงลง แล้วก็ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมด้วย และยิ่งประเทศไทยเป็นเมืองร้อนเนี่ยทุกคน ไม่ต้องสืบนะว่ามันจะลวกมือแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะทำลายสุขภาพของโทรศัพท์ของคุณได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องดีนะครับกับการที่เปลี่ยนมาเป็นวัสดุไทเทเนียม ส่วนเรื่องดีไซน์นะครับที่บอกว่ามันมนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายคุณก็ใส่เคสถูกไหม ก็อาจจะมีบางคนที่ไม่ได้ใส่เคสนะครับ แล้วก็มีร่องรอยอะไรซึ่งผมไม่อยากจะพูดถึงมันเป็นเรื่อง cosmetic ความสวยงามผมไม่ได้สนใจนะครับ อย่างเช่นไอ้เรื่องความคมเนี่ย ไอ้เหลี่ยมๆอะครับ คุณก็ใช้ iPhone กันมาตั้งกี่รุ่น 12 13 14 มันก็เหลี่ยมหมดอะไม่เห็นจะมีใครบ่น ก็คงมีบ้างแต่ว่า fanboy ก็คงไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหมแล้วทำไมพอมันมนทีนึงแบบชมนักชมหนานี่ผมก็ไม่เข้าใจนะ คือผมว่ามัน หาข้อตินะ ผมว่าไม่อย่าไปคิดเลย มันเป็นเรื่อง เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวคุณปรับตัวได้คุณก็จบ คุณไม่ได้ถือมือทั้งวันหรอกคุณก็วางถูกไหมไอ้คมไม่คมมนอะไรอ่ะมันเป็นความรู้สึกอ่ะอย่าไปใส่ใจมากเลยนะ ใช้จริงไม่รู้เรื่องหรอกนะเพราะเราก็ดูที่จอนั่นแหละ ต่อไปเรื่อง action button อันนี้ผมสงสัยมาก คือตั้งแต่ที่ iPhone เปิดตัวมาแล้วแบบ เห็น action button ขึ้นมาทำให้ผมนึกถึง ปุ่มที่ถูกลืมไปนะครับ แล้วก็ไม่มีใครพูดถึงเลย ก็คือ Bixby Button หลายๆคนอาจจะคุ้นเคย หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับผมBixby Button เนี่ยผมเจอในรุ่นแรกที่ผมใช้ Samsung ครับก็คือ S10 ย้อนกลับไปเมื่อสัก 5-6 ปีที่แล้ว มันเป็นปุ่มที่ผมยอมรับเลยว่ารำคาญมากนะครับที่มีมันนะเนื่องด้วยว่าผมคิดว่ามันที่มันไม่ปังไม่เปรี้ยงเนี่ยเพราะว่าการออกแบบปุ่มอ่ะมันใกล้เคียงกับปุ่ม sleep มันมีอาการกดผิดปุ่มอยู่อ่ะ สวัสดีครับ ผมมาจากอนาคต ระหว่างที่ผมกำลังตัดต่ออยู่นั้นนะฮะ ผมก็ได้ค้นพบว่า Bixby Button เนี่ย มันทำได้เหมือนกับ Action Button เลยนะ เหมือนกันเปี๊ยบ เปลี่ยนให้ปุ่มนั้น กดค้าง กด 2 ครั้ง คือคุณโปรแกรมได้หมดนะครับ ให้เปิดแอปอะไรก็ได้เลย เพราะฉะนั้น ผมคิดว่ามันเหนือกว่า Action Button ของ Apple อีกนะ แต่นั่นแหละครับ มันไม่มีใครใช้อะครับ แล้วมันก็หายไปกับสายลม หายไปกับรุ่น S เท่าไหร่ S20 ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าใจของ วิศวกร Samsung นะครับ ที่คิดออกมาก่อน iPhone อีก แต่ว่าฟังก์ชันมันไม่ปังนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ไม่แน่ Action Button อาจจะไม่ปังก็ได้นะครับ ก็ต้องรอดูต่อไป เพราะผมเฉยๆกับมันมากๆเลยนะครับ เราสามารถโปรแกรมพวกคำสั่งลัดต่างๆ แล้วก็พวกแอปพลิเคชันเนี่ยเราเปิดได้อยู่แล้วทั่วไป ก็เลยไม่แน่ใจว่า Action Button เนี่ยมันจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปต่อกัน แต่ Apple เขาต้องชื่นชมนะว่าเขาสามารถทำให้หลายๆอย่างที่ Android ทำมาก่อนน่ะ พอมา refresh เป็นของฉบับของ Apple เองแล้วมันแบบ เฮ้ยมันเปี้ยมันปังอะไรเงี้ยตั้งแต่อะไร Dynamic Island ยกตัวอย่างนะครับ Android สมัยก่อนก็มีพวกแบบในเทคโนโลยีสมัยก่อนที่กล้องหน้าของโทรศัพท์อ่ะมันยังไม่สามารถทำให้ขอบมันบางได้เหมือนทุกวันนี้ที่เป็น punch hole เล็กๆอ่ะ เมื่อก่อนมันก็หนานะครับเป็นแบบตุ่มดำๆเงี้ยก็รบกวนสายตาอยู่แต่เขาไม่สามารถทำ interface ให้มันแบบ friendly ให้มันลื่นตาได้เท่ากับที่ iPhone ทำ Dynamic Island อ่ะอันนี้ก็ต้องชื่นชมเขาเก่งจริงๆนะครับคนออกแบบดีไซเนอร์ต่างๆแต่ Android เขาไม่ได้ทำไง ก็น่าเสียดายนะครับแต่ก็ต้องชื่นชม Apple อีกครั้งหนึ่ง ที่ทำสิ่งนี้ออกมาได้นะครับ ก็กลับมาที่ Action Button คือผมรู้สึกว่า ไม่แน่ใจว่าคนจะตั้งเป็นอะไรนะครับบางคนก็อาจจะตั้งเป็นไฟฉายซึ่งผมคิดว่าไฟฉายเนี่ยมันสะดวกอยู่แล้วนะครับเปิดปุ่มกด Home มาใช่ไหมไม่ต้องกด Home หรอกแค่เปิด Lock Screen มาแล้วก็สั่งซ้ายปัดขึ้นไปมันก็ไฟฉายแล้วไง คุณจะเอาปุ่มลัดไปทำอะไรคือเราจะเปิดไฟฉายกันบ่อยแค่ไหนอันนี้ก็เรื่องนึงหรือบางคนตั้งเป็นกล้องอันนี้ผมก็เข้าใจบางสมัยนี้แล้วต้องถ่ายรูปเร็วๆกดปุ๊บแล้วมากล้องเลย Android ก็ทำได้ครับกด power 2 ครั้งไง ก็เข้ากล้องแล้วเหมือนกันนะครับก็เลยผมก็เลยไม่ได้ว้าวกับเรื่อง action button มากเพราะผมคิดว่า ไอ้ปุ่มมิวอะที่แบบเป็นแบบรุ่นเก่าที่แบบ ซ้ายขวาซ้ายขวาผมว่ามันก็มีความสะดวกของมันนะครับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าควรจะออกหรืออย่างไร แต่สำหรับคนที่ คือมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะก็ต้องมีการปรับพฤติกรรมกันนิดนึงว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้เอาใช้กล้องนะก็กดค้างก็เป็นสั่นอะไรเงี้ยก็ต้องปรับตัวนิดนึงหรือบางคนอาจจะไม่ได้ใช้เลยก็ได้นะครับซึ่งผมคิดว่าฟังก์ชันนี้ก็ไม่ได้ว้าวอะไร ก็เป็นแบบสีสันกิมมิคเล็กๆแต่ผมคิดว่า ไม่ได้ใช้บ่อยนะครับผมเชื่อว่าไม่ใช้กันไม่บ่อยแน่นอนนะครับมาพูดถึง Type C USB นิดนึงแล้วกันนะครับคือสาเหตุที่ผมย้ายจาก Apple มาใช้ Android ในตอนแรกเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นผมทำ YouTube ใหม่ๆนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปเยอะทีนี้ตอนเราจะถ่ายโอนไฟล์จากโทรศัพท์เข้าในคอมพิวเตอร์เนี่ยผมใช้ Windows เป็นหลักเนาะ มันจะเกิดปัญหาที่เราถ่ายโอนไฟล์ได้ช้ามากแล้วก็มันหลุดบ่อยนะครับผมก็เลยหงุดหงิดนะครับก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบ Android ซึ่ง มันเป็น USB 3.0 มาตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่ S10 อ่ะ6 ปี 5 ปี 6 ปีที่แล้วคุณ ผมข้ามผ่านมาแล้วนานแล้วอ่ะก็เลยไม่ได้ว้าวอะไรกับสิ่งนี้นะครับที่เขาใส่เข้ามาใน 15 Pro 15 Pro Max เนี่ยเป็น USB 3.0 ก็ ผมเปลี่ยนมาแล้วผมเปลี่ยนข้ามผ่านมานานแล้วครับ ก็สำหรับคนที่ ใช้โทรศัพท์แล้วแบบมีการถ่ายโอนข้อมูลเยอะๆอย่างเงี้ยก็อาจจะจำเป็นนะครับที่จะต้องเปลี่ยนแต่สำหรับคนที่คิดว่าไม่ได้แบบขนาดนั้นหรือว่าใช้เป็น Apple Ecosystem ของเขาอะที่แบบ AirDrop กันเป็นปกติอยู่แล้วความเร็ว USB ไม่มีปัญหาอะไรคุณก็ซื้อ คุณก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นใช้ 15 ธรรมดาก็ได้นะครับเพราะเป็น USB 2 ใช่ไหมความเร็วมันก็เท่าเดิมอะ แต่ว่ามันก็เป็น Type C หรือจะเป็น 15 Pro ที่เป็น Type C แล้วถ่ายโอนข้อมูลเร็วขึ้น ก็แล้วแต่นะ แต่ก็อาจจะถนัด AirDrop มากกว่าใช่ไหม อันนี้ก็แล้วแต่ workflow ของแต่ละคนเนาะ แต่สำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้ถ่ายโอนข้อมูลอะไรเงี้ย ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอ่ะ มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ส่วนคนที่จะเอาไปต่ออุปกรณ์เสริมต่างๆ อย่างเงี้ยผมต่อมาแยกนะครับ ก็เป็น Type C ใช้ได้ทั้งกับคอมก็ได้ ใช้กับโทรศัพท์ Android ก็ได้ อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นคะแนนบวกนะครับiPhone คุณก็สามารถใช้อุปกรณ์เหล่านี้แยกได้เช่นเดียวกันแล้ว SSD external hard disk อะไรเงี้ย ถ้ามัน Type C ก็ได้หมด อันนี้เป็นข้อดีนะครับ ก็ถ้าใครได้ทำงานแบบนั้นต้องมีการถ่ายโอนไฟล์ ต้องมีการเสียบอุปกรณ์เสริมต่างๆ USB hub อะไรเงี้ยก็เปลี่ยนนะครับ มันเหมาะสำหรับคุณแล้วนะสำหรับ 15 Pro 15 Pro Max ส่วนอีกเรื่องนึงที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของกล้องนะครับ เป็นสาเหตุเดียวเลยมั้งตอนนี้ที่ทำให้ผมไม่เปลี่ยน ยังไม่เปลี่ยนไปใช้ iPhone นะครับ เพราะว่ากล้องเนี่ย รู้สึกว่าระยะหลังๆมา กล้อง Android เนี่ยหรือว่า Samsung นะครับ โดยเฉพาะ Samsung เพราะผมใช้ Samsung นะผมก็จะรู้โทน มันถ่ายคนแล้วมันรู้สึกผมรู้สึกมันป๊อปกว่า คนมันแบบผิวขาวอะไรเงี้ย อันนี้ beauty standard เนาะคุณก็ อย่าไปซีเรียสนะแล้วแต่คนชอบ จริงๆแล้วแต่คนชอบนะ แต่ว่าผมชอบแบบเนี้ย มันขาวมันป๊อปมันเฉดสีผิวมันไม่อมเหลืองอมเขียวแบบที่ iPhone เขาเป็นมารุ่น 2 รุ่นก่อนนะครับ มันอมชมพูมันเป็นแบบมันดูเป็นธรรมชาติอะครับ แล้วก็เลนส์ที่ผมชอบที่สุดก็คือเลนส์คูณ 3 ส่วน iPhone 13 Pro Max เอ้ย 15 Pro Max เนี่ยมันเป็นคูณ 5 มาใช่ไหม ซึ่งผมอ่ะไม่ชอบเลนส์คูณ 5 เพราะว่ามันน่าจะใกล้เกินไป ผมต้องถอยไปแบบไกลมาก ถ้าจะถ่ายช็อตหนึ่ง ผมก็อาจจะถ้าจะต้องแนะนำให้ซื้อ ผมก็คงจะต้องซื้อ 15 Pro ธรรมดา จอก็อาจจะเล็กหน่อย แต่ว่าได้เลนส์คูณ 3 ที่ผมชอบเป็นระยะที่ผมถนัดละกันนะครับ ส่วนเรื่องของการซูมเนี่ย อันนี้คุณก็ไปดูรีวิวกันก็ได้นะครับ ซึ่งผลมันก็เป็นเอกฉันท์ว่าS23 Ultra เนี่ยซูมได้ดีกว่า เกือบทั้งหมดนะครับยกเว้นระยะคูณ 5 ซึ่งคูณ 5 ของ iPhone เนี่ยมันเป็น optical ใช่เป็นระยะจริง แต่ว่าของ S23 Ultra มันเป็นคูณ 3 แล้ว crop เอา มันก็จะแบบความละเอียดมันก็จะน้อยกว่าแหละ แต่ว่าผมก็ยอมรับว่าผมไม่ค่อยใช้คูณ 10 นะครับ ผมไม่ได้ค่อยไปซูมอะไรอ่ะ ผมใช้แค่คูณ 3 เพราะฉะนั้นผมก็จะ พูดจากความรู้สึกคนใช้คูณ 3 ละกันว่า 15 Pro Max ก็ไม่ตอบโจทย์ ถ้าตอบโจทย์ก็คงต้องเป็น 15 Pro ธรรมดานะครับ ก็คงจะมาบอกว่าผมว่ามันไม่ได้ว้าวมากสำหรับ iPhone 15 ในปีนี้นะครับ มันก็นอกจากเปลี่ยนวัสดุเปลี่ยนปุ่มเพิ่ม action button ซึ่งผมก็เฉยๆ คงไม่ได้ใช้กันหรอกเชื่อผม แล้วก็USB Type C ซึ่งถ้าคนที่ไม่ได้ใช้แบบอุปกรณ์เสริม หรือไม่มีการถ่ายโอนข้อมูลเข้าคอมพิวเตอร์อะไรบ่อยๆครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แล้วก็อุปกรณ์ที่ทุกคุณใช้กันอยู่ถ้าคุณใช้ iPhone นะคุณก็จะมี AirPods iPad ถ้าเป็นรุ่นเก่าก็เป็น Lightning อยู่ AirPods คุณก็เป็น Lightning อยู่ มันก็ คุณก็ต้องมีสายเพิ่มอยู่ดีครับ ก็ผมก็เลยรู้สึกว่า มันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมในการเปลี่ยนหรือเปล่า คุณอาจจะรอไปสัก ปี 2 ปีจนกว่าอุปกรณ์เก่าๆคุณจะเริ่มพัง แล้วก็เปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ที่เป็น Type C ทั้งหมดอย่างเงี้ยถึงจะเริ่ม กลับมาใช้ iPhone เพิ่งมาซื้อ iPhone รุ่นใหม่เพื่อให้เป็นพอร์ต Type C ทั้งหมดอุปกรณ์ของคุณเป็น Type C ทั้งหมดอย่างเงี้ยนี่ผมเห็นด้วยนะ แต่เนี่ยเป็นรุ่นแรกใช่ไหมที่ iPhone ออกเป็น Type C เป็น Type C ก็เลยคิดว่าน่าจะ skip ไปก่อนได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ consider เรื่องที่ผมบอกไปข้างต้นเนาะ ก็ยังไงก็อยากจะฟังความเห็นของคนอื่นบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไง ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คนที่อยากได้แต่ไม่อยากซื้อ iPhone 15 Series ในปีนี้นะครับ ได้ save เงินไปในกระเป๋าได้ save เงินจากกระเป๋าไปได้นะครับผมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันพูดคุยกันได้นะครับ ผมไม่ได้fanboy ใครเป็นพิเศษนะ ผมพูดตามเนื้อผ้าพูดตามการใช้งาน ผมเล่นเกมผมใช้ iPad ผมก็ใช้ iPad นะครับ ผมไม่ได้แบบ Android lover ผมชอบ iPad นะครับ เล่นเกมดีมาก แล้วก็ส่วนเรื่องกล้องเนี่ยก็ ผมชอบ Samsung นะครับ มันสีมันค่อนข้างจะตรงจริตผม แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้แบบโอ้ Android Samsung อะไร Android iOS ผมใช้ได้ทั้งคู่นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็แนะนำกันได้นะครับ แต่ผมไม่มีตังค์ซื้อหรือถือมารีวิวให้แน่นอนนะครับ เพราะว่า <laughs> ไม่มีตังค์นะครับผม <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ